โฉมหน้าทายาททั้ง 6 รวยอื้อถือหุ้น 30 แห่งโกยรายได้ปี 2.7 หมื่นล้าน โฉมหน้าทายาททั้ง 6 เจ้าสัวบุญชัย ร่วมฉลองวันเกิดครบรอบ 69 ปี นายบุญชัยเบญจรงค์กุลนักธุรกิจโทรคมนาคมเศรษฐีติดอันดับของประเทศไทย พบรักกับดาราสาวชื่อดังนางสาวบงกชคงมาลัย ตั๊ก โดยทั้งคู่จะจัดพิธีมั่นซึ่งสร้างความฮือฮาไปทุกวงการ และได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปติดตามข่าวอย่างมาก โดยนอกเหนือจากประเด็นรักต่างวัย และเส้นทางรักของคนทั้งสองยังมีประเด็นในความร่ำรวยของนายบุญชัยที่ถูกพูดถึงกันกว้างขวาง ได้ตรวจสอบธุรกิจของนายบุญชัยพบว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นายบุญชัยเป็นกรรมการทั้งสิ้น 48 บริษัทแต่ที่ยังเปิดดำเนินการ 26 บริษัทณวันนี้เขาถือหุ้นรวม 30 บริษัทจำนวน 7,612,762 หุ้น มูลค่าหุ้นตามทุนจดทะเบียน 597,521,090 บาท นับเป็นภาพแห่งความสุขของครอบครัวเบญจรงค์กุล เพราะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในสังคม และแวดวงธุรกิจ ซึ่งบ่อยครั้งเรามักจะมีภาพรวมตัวของบ้านนี้ พร้อมโมเมนต์น่ารักแสนอบอุ่นให้เห็นกันตลอด ซึ่งจากในภาพดังกล่าวนั้นจะเห็นได้ว่ามีนักแสดงสาวคนสวยอย่างตั๊ก บงกช ภรรยาคนปัจจุบันของเจ้าสัวบุญชัยมาร่วมเฟรมฉลองวันเกิดให้กับสามีสุดที่รักด้วยกันเช่นกันหนึ่งสุภรัตน์ลูกสาวคนโตของเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงค์กุล ได้เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพี่น้องเบญจรงค์กุลทายาทของเจ้าสัวไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเพชร คิด แก้ว เบนและน้องข้าวหอม ร่วมเฟรมฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อครั้งนี้ด้วยบอกได้คำเดียวว่าเป็นภาพที่อบอุ่นกันมากๆสำหรับครอบครัวเจ้าสัวบุญชัยและลูกๆทั้ง 6 คน